เอาละครับมาดูผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเราคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญนะครับสวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะ
วันหยุดก็ตามลูกไปวงโยธวาทิตตอนเช้าก็ตามข่าวนางงามด้วยแล้วยังมีเวลาตามข่าวเศรษฐกิจให้เราอยู่ใช่ไหมครับปุ๋ยครับ
ยังตามอยู่ตามหน้าที่ค่ะพี่ยุทธ
นะนะเดี๋ยวนะปุ๋ยนะเดี๋ยวรู้สึกสัญญาณเสียงจะเบาๆหน่อยนะครับปุ๋ย
ค่ะค่ะชัดเจนไหมคะพี่ยุทธ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตวางเดี๋ยวเดี๋ยวโทรใหม่นะปุ๋ยนะเดี๋ยวขอวางก่อนนะครับนะครับคุณปุ๋ยมาที่นี่เผ่าจำรูญนะครับเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังหลายเรื่องเลยเรื่องภาษีสรรพสามิตน้ำมันเครื่องบินตกลงยังไงแน่นะครับเอ่อเรื่องของนะครับประเด็นภาพเศรษฐกิจมุมมองจากทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ปรับเป้าขึ้นมาเยอะไหมนะครับปรับเป้าขึ้นมาแค่ไหนคุณปุ๋ยกลับมาแล้วนะครับปุ๋ยกลับมาแล้วนะครับปุ๋ย
กลับมาแล้วค่ะพี่ยุทธคะ
ไปที่เรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นโยบายของทรัมป์ต่อหุ้น ต่ออุตสาหกรรมยานยนต์บ้านเรากันก่อนดีไหมครับปุ๋ยครับส่งผลกระทบไหมเป็นยังไงบ้าง
ค่ะดีค่ะเพราะว่า ใช่ก็หลายคนกำลังกังวลอยู่นะคะเพราะว่านโยบายของเขาเนี่ยตอนนี้ก็กำลังเกิดปัญหาขึ้นกับหลายจุดอย่างที่เราทราบกันนะคะ
ครับ
ทีนี้มามองถึงอุตสาหกรรมยานยนต์กันบ้างก็มีการไปถามถึง ในส่วนของประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะคุณองอาจคงกิจวรศิลป์นะคะ
อืม
ก็บอกว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยเนี่ย จะได้รับผลกระทบไหมจากนโยบายของทรัมป์
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายการทบทวนภาษีต่ออุตสาหกรรมรถยนต์นอกประเทศนะคะ
อืม
คุณองอาจก็บอกว่าจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยอยู่บ้างแล้วก็ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะอยู่บ้างแล้วก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ทีนี้เขาบอกว่าทำไมเพราะว่าถ้าเราไปดูตัวเลขความต้องการรถยนต์ในอเมริกาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
จะมีความต้องการอยู่ที่ปีละสิบแปดล้านคัน
อืม
กลมๆนะคะสิบแปดล้านคัน
ครับ
สิบสองล้านคันเนี่ยเขาผลิตในประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นอีกหกล้านคันต้องนำเข้าในหกล้านคันเนี่ยเขานำเข้าจากเม็กซิโกไปแล้วสอง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอีกสี่ล้านเนี่ยนะคะจะมาจากหลายประเทศเลยค่ะทั้งยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศอื่นๆ
อืม ครับ
ซึ่งในสี่ล้านเนี่ยไทยส่งออกอยู่รวมกันเนี่ยนะคะก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด หมื่นคันเท่านั้น
อืมถือว่าน้อยนะ
หมายถึง น้อยมากน้อยมากเพราะฉะนั้น
อืม
ถามว่ากระทบไหมก็กระทบอยู่บ้างอยู่บ้างนะคะแล้วก็น่าจะทอดเวลาไปอีกสักระยะหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ยังเชื่อมั่นนะคะว่า ยอดขายรถยนต์อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยในปีนี้น่ะ
ครับ
จะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็คาดว่ายอดขายในประเทศจะสูงถึง
อา
แปดแสน คันส่งออกได้ประมาณ
อา
หนึ่งจุดสอง ล้านคันค่ะพี่ยุทธ
อ่าแล้วครับจากเรื่องนี้ไปดูเรื่องภาษีสรรพสามิตน้ำมันเครื่องบินนะฮะตกลงข้อสรุปเป็นยังไงแน่ครับปุ๋ยครับ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วนะคะซึ่งก็หมายความว่าต่อไปนี้เนี่ยเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราจะเก็บจากเครื่องบินเนี่ย
ครับ
เดิมนะคะน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็จะเก็บอยู่ที่ประมาณยี่สิบสตางค์ต่อลิตร
ใช่
แต่ว่าหลังจากมีการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้วเนี่ยหมายความว่าจะเก็บเพิ่มเป็นสี่บาทต่อลิตร
ทำไมดูเดือดจังเลย ขึ้นพรวดเดียวเลยนะเนี่ย
เพิ่มขึ้นไปเยอะเลยเพิ่มขึ้นไปเยอะเลยหลายคนก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้ค่าตั๋วเครื่องบินจะไปไกลขนาดไหนอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องตามกันต่อแต่ว่า
อ่า ครับ
ได้รีเช็คกลับไปที่อธิบดีกรมสรรพสามิต
อืม
คุณสมชายภูลสวัสดิ์นะคะท่านก็ชี้แจงบอกว่าการที่จะเก็บเนี่ยจะเก็บเฉพาะเที่ยวบินเส้นทางในประเทศเท่านั้นพี่ยุทธ
ครับ เฉพาะเส้นทางในประเทศเท่านั้น
เฉพาะ ใช่ที่จะเก็บสี่บาทเนี่ยนะคะเฉพาะเส้นทางในประเทศเพราะว่าอะไรถ้าเป็นเครื่องบินเนี่ยบินไปเส้นทางระหว่างประเทศเขาถือว่าเป็นการส่งออกเขาก็จะไม่เก็บตัวนี้
ครับ อืม ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยกระทบกระทบเนี่ยคงจะกระทบแน่แต่เฉพาะเส้นทางในประเทศแล้วถามว่าเส้นทางในประเทศเนี่ยมันเยอะไหม
อ่า ครับ อ่า
อ่าสำหรับการบินเนี่ยนะคะเขาก็ไปเทียบเคียงว่าปีที่แล้วเนี่ยมีการใช้น้ำมันในประเทศเนี่ยนะคะการบินเส้นทางในประเทศเนี่ยประมาณ
ครับ
หนึ่งพัน ล้านลิตร
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นกระทบก็คือกระทบบ้างนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ประเมินออกมาเป็นตัวเลข
อ่า ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามก็สอบถามไปทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา
คุณคุณกอบการ
บอกว่าเอ๊ะตอนนี้ ใช่บอกว่าตอนนี้มีการเก็บภาษีน้ำมันสำหรับเครื่องบินเนี่ยจะกระทบไหมเพราะเรากำลังจะพยายามที่จะเร่งการท่องเที่ยวกันอยู่แล้วก็ตัวเลขค่อนข้างมาได้ดี
ครับ
ท่านรัฐมนตรีก็บอกบอกว่าเชื่อว่ากระทบบ้างเลยนะคะแต่ว่าด้วยการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรงของสายการบินโดยเฉพาะ
ครับ
low cost เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะทำให้การการเพิ่มราคาในลักษณะของการผลักภาระไปที่ประชาชนเนี่ยอาจจะไม่เต็มที่
อ่า ครับ อ่าอาจจะอาจจะมีก็คงคงจะน้อยหน่อยนะครับ
อ่าก็จะมองไปตัวนั้นมากกว่า
เพราะแข่งขันกันเยอะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครกล้าขึ้นมากนะครับเอาละครับ
ใช่ใช่น่าจะเป็นลักษณะนั้นค่ะ
ไปปิดท้ายด้วยมุมมองเศรษฐกิจจากทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเมื่อเช้าที่ผ่านมาหมาดๆครับปุ๋ยครับมองดีขึ้นไหมมองดีขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะก็ ดีขึ้นดีขึ้นก็เห็นว่าน่าสบายใจเลยทีเดียวนะคะฟังจากการแถลงของผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะคุณกฤษดาจีนะวิจารณะ
ครับ
ก็ปรับเป้า จี ดี พี ปีนี้เดิมเขาคาดการณ์ว่าจะมีการขยายตัว สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ปรับเพิ่มเป็น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะแล้วก็มีช่วงคาดการณ์อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดหนึ่ง
ครับ
ถามว่าเพราะอะไรถึงได้ขยับเป้าคาดการณ์ขึ้นเขาบอกว่าเป็นการอัดฉีดงบประมาณเข้าระบบเพิ่มอีกประมาณ
อืม ครับ
หนึ่งจุดหก แสนล้าน
อ่า
เพิ่มงบการกลางปีนะคะแล้วก็
ครับ
การลงทุนของรัฐวิสาหกิจและเอกชนที่ฟื้นตัวขึ้นและที่สำคัญค่ะมองว่าส่งออกปีนี้จะขยายตัวเป็นบวกได้ประมาณ
ครับ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย
อ่า ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีนะครับ
อ่า
แล้วท่านปลัดว่าไงครับปุ๋ย
ค่ะ ท่านปลัดบอกว่าตัวเลขออกมาประมาณนี้เนี่ยแต่ว่ายังไม่ถึงสี่นะคะแต่ว่าจะติดตามดูต่อไปเพราะว่าลึกๆในใจแล้วเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ทางกระทรวงการคลังยังเชื่อว่าน่าจะขยายตัวได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์
อ่า ดีครับ ดีครับ ก็เป็นมุมมองที่ดีจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ
อ่า ค่ะ
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับ เหนื่อยไหมเสาร์อาทิตย์ตามลูกชาย
<laughs> ไม่ไม่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะพี่ยศ <laughs> ได้
ลุยๆนะครับขอบคุณนะครับ ปุ๋ยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเรานะครับ เอาละครับ พักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อน รู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ คอนโด โทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า หรือพฤกษา ดอท คอม